จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้มากิน ตำเมียงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อค่ะตำเมียงจ้า อันอาหารหากินยากจ้าก็สิว่าหากินยากติข้านย้ำแม่จ้าพ่อแม่พี่น้อง ข้านย้ำแม่จ้านี่แม่บ้านคืออยากแม่บ้านก็เล่นไปตัดลำคามาตำค่ะมาเด้อค่ะ บ่ว่าหลายดอกน้ำลายสิย่อยก่อน แม่จ้าพันกับใบบักยมนี่แม่ โอ้น้ำลายเหีย <laughs> บ่จานบ่ตำใส่บักขามเปียก อืม หนวดนมกินกับพ่อแม่พี่น้องเข้ากันปันหยัง แม่บ้านตำใส่หำบักหมี่น้ำด้วยจ้ะแซ่บแซ่บ หำบักหมี่ไหมคะแซ่บอีหลีที่พ่อแม่พี่น้อง ตำใส่บักขามเปียกเข้ากันลำๆ โอ้อย่างแห้ง ใส่หัวตอนปลาแดกพ่อแม่พี่น้อง แซ่บอีหลีเนาะ ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องสีกปลาแดกให้ด้วยค่ะ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องผู้ใด บ่กินปลาแดกดิบนำเด้อค่ะ บ่จ้านี่ สีกปลาแดกกันพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บนี่ มันดูได้กินเทียไหมพ่อแม่พี่น้อง นี่ทำยังไงเลยพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ดอกไม้เหลืองจ้า มื้อนี้ก็นางไม้คือเก่าล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ลืมดอกมื้อนี้ แก้แค้นเมื่อวานเมื่อวานลืมเหน็บ ตอนขามเปียกไหม เนี่ยตอนปลาแดกพ่อแม่พี่น้อง หยอดนุ่มไหมคะ แซ่บๆ มาเด้อจ้ามาเด้อตำเมียงตำเมียง บ่ตำง่ายคือบักฮุ่งเด้อค่ะนี่ บักฮุ่งกินดูอยู่บักฮุ่งตำง่าย อันนี้ส่วนสิยำพ่อแม่พี่น้องค่ะยำ แต่มันฮ้อนนี่พ่อแม่พี่น้อง ยอดนมกำลังอ่อนๆพอดีแม่จ้ะนี่อ้วนๆอยู่นี่ แกงใส่ไข่มดแดงก็แซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้อง อันน้องผักหวานเด้อค่ะนี่นี่ใบบักยม แกงลองเบิ่งเด้อค่ะ น้องผักหวานไหมค่ะหอม หอมไม่ห่วยคือผักหวานล่ะ แม่บ้านนั่นบ่มีผักหวานแม่บ้านก็แกงใส่ยอดยมนี่ก็จะแซ่บ สีกตอนปลาแดกอีกกันพ่อแม่พี่น้อง บ่สีกละตอนน้อยๆนึง ยอดนมก็ได้ มุมหมดเลย ตอนปลาแดก คำสุดท้ายก็สิสีกตอนปลาแดกจะตอนอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้อง มุมหมดกัน เห็นละปลาแดก พ่อแม่พี่น้องคำสุดท้าย มีหอดตอนปลาแดก แซ่บอีหลีอีหลอพ่อแม่พี่น้อง ไปกินมาก็อิ่มแล้วค่ะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ พวกเฮาก็ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามนำค่ะ มื้อนี้พวกเฮาก็ได้กล่าวว่า สวัสดีจ้า บาย